Go ที่ใช่ไปที่ชอบ เราจะไปหาเมืองที่ใช่ใหม่ๆ เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราจะชอบไหมแล้วมันจะใช่ไหม แต่เมื่อเรามาถึงแล้ว เราก็ต้องหามุมที่ใช่ เราจะได้ชอบ Torrefazione เมืองนั้นคือ Siena Torrefazione
เราอยู่ที่ร้านกาแฟในเมืองเก่า
เออเพราะว่า
Siena
ใช่เขาบอกว่าเป็นกาแฟที่คั่วเองเลือกเอง เป็นร้านกาแฟที่ประณีตมาก
ดูเลยนี่
อันนี้เห็นไหมมีตั้งแต่เปรูบราซิลแทนซาเนียคอสตาริกา
แล้วทีมงานน่ารักมาก
น่ารักมาก
เช้า
เช้านี้เราอยู่กันที่
Duomo di Siena
นะไฮไลท์ที่สุดของเมือง Siena
ที่นี่เลย
นะ ใช่ถ้ามา Siena ต้องมาที่นี่นะแล้วเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วเนาะเขาบอกว่าสิ่งแรกที่จะต้องดูใน Duomo di Siena เนี่ยก็คือ facade facade แปลว่าอะไรพี่นุ
ก็คือหน้าปกหนังสืออ่ะเรียกง่ายๆ
อ่า
ก็คือหน้าปกตึกอ่ะหน้าปกอาคาร
ก็คือ จริงๆแล้วความหมายของ facade ก็คือด้านหน้าของอาคารซึ่งสถาปนิกตั้งใจที่จะโชว์เป็นพิเศษเนาะเพราะว่ามันเหมือนปกหนังสือแบบที่พี่นุบอกแหละว่าถ้าหนังสือสวยคนจะเข้าไปดูข้างใน
การดึงดูดแล้วก็ปล่อยของแบบว่าปล่อยฝีมือเต็มที่ใช่ไหม
ใช่ทีนี้เนี่ย Duomo di Siena เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใช้เวลาสร้าง
โอ้ยนานนะ
หลายร้อยปีนะ
ปี
ศตวรรษที่ 12 ถึง 14
13 อ๋อ 12ถึง4ก็ประมาณ 200 ปี
โอ้
200-300 ปี
เพราะฉะนั้นต้องใช้สถาปนิกกี่คน
คิดไม่ต่ำกว่า5
5คน
คน5 คนพี่ว่า 5 คนโอ้ได้ละ5
5 คน ทีนี้คนแรกที่เรา
ต่อเนื่องอ่ะ
อวยยศก่อนที่ทำให้ facade อันนี้สวยก็คือจิโอวานนีปิซาโน
พิษณุนั่นเอง
โอเค
ปีชนี
โอเค
โอเค
ชื่ออะไรนะ
ของกี้
บองกี้
นะ
ครับได้กัน3 คน
ก็คือว่าปิซาโนเนี่ยเขาทำเขาเรียกว่า
เด่นตรงไหน
upper facade ก็คือด้านบนขึ้นไป
อ่ายอดด้านบนนั้นนะ
เนาะปิซาโนเนี่ยเขาเก่งประติมากรรมเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้ดูไอ้ตัวประติมากรรมที่มีเส้น
ใช้คำว่าแกะยับแกะยับ
ใช่แกะยับ
ละเอียดยิบ
พริ้วไหว
ยับ
เห็นความพริ้วไหวไหมพริ้วไหวนะก็โกธิกเนี่ยโดดเด่นในเรื่องพริ้วไหวอยู่แล้วนะ
ก็คือไอ้ความเส้นเกลียวอ่ะ
ใช่
พวกนั้นน่ะมันทำให้มีความรู้สึกมีความเคลื่อนไหว
แล้วไอ้ข้างบนน่ะที่เป็นรูปเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยพี่นุ
อันนั้นเป็นโมเสกแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อ่ะ
สร้างในศตวรรษที่19นะ
อ๋อมาทำมาทีหลังมาเติมทีหลังมุมนี้เขาบอกว่ามีความหมาย
มาทำมาทีหลัง ให้ดูที่สัญลักษณ์ไอ้
หมาป่า
หมาป่าแล้วก็มีเด็กแฝด2คนนะเขาบอกว่าคน
มีเด็ก
Siena เนี่ยต้นกำเนิดมาจากโรม
อ๋อ
เขาก็เลยใช้สัญลักษณ์เดียวกันเพื่อให้เชื่อมโยงกัน
เอ ความเกี่ยวเนี่ย
ว่า
ฉันมาจากโรม
ฉันมาจากโรมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มาสร้างเมืองใหม่ต้นกำเนิดของคน Siena เนี่ยมาจากคนสองคนที่ชื่อเซนิอุสกับอาคิอุสซึ่งเซนิอุสกับ
อาซิอุส
อาคิอุส
อาคิอุส
เป็นลูกของเด็กสองคนนี้ก็คือลูก
อ๋อ
โล
ของ
มิอุส
โลมุส
โลมุสกับเมาคีไหม
โล ไม่ใช่ ไม่ใช่เมาคลี
คนละ แล้ว
ออนแล้ว
อ๋อ
อันนี้ของโรมจ้ะ
อ๋อโรมโรมเมาคลีลูกหมาป่าซึ่งลูกสองคน
ใช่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 
เออชื่ออะไรยังไม่รู้เลย
ใช่ ลูกของโรมุส
เนี่ย
ลูกของโรมุสเนี่ยก็คือเซนิอุสกับอากิอุสเนี่ย
โรมุสกับโรมิอุส เออเออ
ขี่ม้าศักดิ์สิทธิ์คือเป็นม้าสีขาวและสีดำมาสร้างเมืองใหม่ที่
มาสีดำสิ
Siena
อาหายสงสัยยัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยสีขาวกับสีดำจึงเป็นสีประจำเมือง Siena
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดโมแห่งนี้เนี่ยก็เลยมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษที่ไม่มีใครเหมือนใน Italia ก็คือเป็น
แถบขาวๆดำๆ
สีขาวและสีดำแบบนี้
ค่อยๆกัน เป็นขนมชั้น
นะ
ที่มานะเนี่ย
ใช่
นี่ขนมชั้น
ทีนี้เนี่ยไฮไลท์อยู่ด้านในเดี๋ยวเราไปดูกันไป
ไปชมกัน ฉันอยากเห็นนานแล้ว น่ากินมากเลย Welcome
Salute โอ้น้ำองุ่น
น้ำองุ่นที่นี่อร่อยมาก
ดีใช่ไหม
อร่อยไหม
แต่ที่อร่อยกว่าคืออะไรรู้ไหมที่อร่อยกว่าคือ aperitivo
โอ้
ของเรา ซึ่งจัดเตรียมโดยเชฟนุนั่นเองเชฟนุไปหามาจากที่ไหนเนี่ย
ฝีมือใครนะ อ่า
คือตรงท้ายถนนน่ะมันจะมี grocery ใหญ่ๆอยู่อันหนึ่งอ่ะซึ่งเป็นของที่รวบรวม product ของทัสคานีทั้งหมด
อืม
ส่วนใหญ่ก็แล้วกันไม่ใช่เขาเรียกว่า ในนั้นมีแต่สินค้าของทัสคานีเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็จะส่งของเข้ามาขายที่นี่กัน อ่ะง่ายๆคืออย่างแอปเปิลหรือว่าลูกแพรลูกพีชเนี่ย จะไม่มีการเคลือบ ไข่ๆอ่ะ
เออ
ก็ถือว่ามันสดถูกไหมและรวมถึงไอ้พวก ไอ้ชีสต่างๆหรือแม้แต่ไอ้พวก cold cut ต่างๆพวกเนี้ย จะมีคุณลุงประจำตำแหน่งอยู่คนไม่ได้คุณลุงหรอกมีเฮียประจำตำแหน่งอยู่คนหนึ่ง
อ๋อ ให้ข้อมูลใช่ไหม
เราก็ไม่รู้จักเพราะว่าไม่ใช่อาหารเราเราควรจะกินอะไร
พูดไปนะ
ให้เขาให้ความรู้ใช่ไหม
ไม่ให้ความรู้เราถามว่าเนี่ยฉันจะทำ aperitivo ที่บ้านกินน่ะเธอแนะนำหน่อยสิฉันจะใช้อะไรชนิดไหนดี
นะ
ลุงก็ ถามเลยว่าอยากได้นิ่มไหมอ่อนไหมยังไงยังไงยังไงลุงจัดหมด
นั่นแหละเขาแบบว่าโหแบบแนะนำให้ข้อมูลแน่น
ดีมากดีมากดีมากเพราะฉะนั้นเราเลยถือว่าเฮ้ยเราก็เริ่ม มีความสนุกอ่ะ คือบางทีเวลาเรามีบ้านที่เป็น Airbnb มีครัวเนี่ยเราก็อยากเรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นี่ไง
หยุด แกต้องชมฉันก่อนฉันเป็นคนเลือกบ้านหลังนี้
ฉันขอสรุปค่ะ
<laughs>
โชคดีที่เราไม่ต้องไอ้ตึกหลังนี้มันมีลิฟต์
มี
ใช่
เลยรอดแล้ว
ไม่งั้นเนี่ยชั้น5อีกแล้ว
ตายแน่
ใช่
ชั้น5ของยุโรปคือ เขาเรียกชั้น4เพราะมันมีชั้น0แล้วก็1 2 3 4ก็คือ5นั่นเองเนาะ
ใช่
อ่า
วิวสวยไหมวิว
มากๆจะได้ตอนนี้ท่วมแล้ว
เปิดไปเห็น โดม
เราต้องพูดถึงการแนะนำร้านอาหารนิดนึง เนาะร้านเมื่อวานเป็นไงพี่สิงห์อร่อยไหม
อร่อยมาก
ชื่อร้านอะไรนะจำไม่ได้แล้วชื่อยาวมากเลยอะ
ร้านชื่อ La Taverna di อะไรนะซานจูเซเป้โอ้
จีเซเป้ คือก่อนเข้าร้านเนี่ยป้ายมิชลินแบบเต็มแผงเลยอะ
การันตีเลย
การันตี
เราคาดหวังด้วย
และร้านสวยมากใช่ไหมพี่นุ
มันก็จะดูเป็นร้าน Italia ที่เจ๋งๆอ่ะเหล็กมันจะส่งมาก มันก็จะดูเหมือนเข้าไปชั้นใต้ดินอ่ะ เออแล้วก็เป็นไม้ๆเป็นหินๆเออเหมือนเข้าไปในถ้ำนะ
เหมือนในถ้ำไง บรรยากาศดีไร
เมื่อวานกินอะไร
เมื่อวานกินอะไรก็ไม่รู้ว่ากินอะไรวะ
ฉันกิน เป็นโรคบ้า
เออ
คือมาคราวนี้ชอบปาปาเดเล่มาก คือเส้นยาว
เดี๋ยวแล้วกูกินอะไรเดี๋ยวก่อน
ๆแกให้กินปาปาเดเล่แต่ว่าแก
ขำคนที่กินแล้วลืมแล้วกินอะ
กินพาสต้า
เออ
แล้วมันอร่อยมากพาสต้าร้านเนี้ย
อะไรแล้วตาอะไรวะ
ของฉันโรย
วาต้าเป็นก้อนเป็น กลมอ่ะที่เหมือนเกี๊ยวอ่ะ ใช่ไหม
มั่วละ
มัวแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
ไก่นั่นอยู่ไกลเรานั่นอยู่ใกล้กัน
ฉันสั่งอะไรไปวะเบียร์อยู่ก่อนนะเพีย
เมื่อกี้แกเพิ่งพูดถึง ตระกูลปิกโกโลอินี่ใช่ไหม
เอาอีกทีเชื่อนะ ฉันระเบื่ออะไร
หยุด
พี่กระโดด
เมื่อกี้แกพูดถึงตระกูลพิก ขอบคุณที่พูดถึงตระกูลพิคโลมินี
อืม
นะตระกูลนี้เป็นตระกูลสำคัญในยุคนั้นเพราะว่าร่ำรวยมากแล้วก็
อืม
ส่งอิทธิพลใช่ไหม
มีคนทรงอิทธิพลเพราะมีคนในตระกูลเนี่ยกำลังจะขึ้นเป็นโป๊ปปีอุสที่2นะ ซึ่ง เขาทำนอกจากเขาเอา เชิญ
ศิลปิน
มิเกลันเจโลเนี่ยมาสร้างไอ้หุ่น4ตัวที่นุประทับใจแล้วเนี่ย
อ่า
ไฮไลท์ที่สุด ที่ถ้าใครพลาดห้องนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้เข้าดูโมก็คือ เขาเรียกว่า Piccolomini Library
เออห้องสมุด
ที่เราเข้าไปดูนั่นแหละ
โอ้โหจะเป็นลมตาย
คืออันนั้นเนี่ยเขาทำเพื่ออวยยศตระกูลพิคโลมินี
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของเมือง Siena ก็ว่าได้
หนังสือมันนี่เก่าแก่
หนังสืออันนั้นคือเป็นตำราบทสวดแบบโบราณที่
อืม
เป็นละติน
ปักทองด้วยนะเป็นทองด้วยนะ
สารติน
เป็นเส้นทองแต่ว่าเขาบอกว่า
ฉบับละเอียดมากเลยนะ
ไฮไลท์ที่อันนั้นเป็นไฮไลท์อันหนึ่งในห้องแต่อีกสองส่วนที่พลาดไม่ได้เราต้องแหงนตาขึ้นไปดูก็คือเพดานทองด้านบน
อ๋อ
สุดมาก
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเรเนซองส์ที่สีสดมากที่สุด
เพราะมีสีแดงอ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
แดงอ่ะ
เพราะห้องนั้นเนี่ยไม่โดนแดดเลย
มีน่า
แล้วก็ไม่มีควันธูปควันเทียนอะไรเลยเพราะฉะนั้นเก็บรักษาสีตั้งแต่ยุคเมื่อประมาณ800ปีที่แล้วเนี่ย
เก็บรักษาสีทุกอย่าง อืม
อืม
ได้ เต็มที่เลย
สุโขทัยอะ
ใช่
อ่ะจริง
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือภาพเฟสโกที่เรียงรายอยู่รอบห้องประมาณ10ภาพ ซึ่งถ้าดูดีๆเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของโป๊ปปิอุสที่2นั่นเอง
อืม
ซึ่งคนที่สร้างเนี่ยก็คือคนที่กำลังจะเป็น
ปีอุที่สาม
โป๊ปปิอุสที่3ก็คือคนในตระกูลของปิโคโลลิมินีเหมือนกัน นะก็
แล้วมันจะเป็นลมไหมเนี่ย
เหนื่อยมาก
เหนื่อย
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรพลาดนะ
เออโอเค อีกอันหนึ่งนะฉันขอพูดเลยนะว่าเป็นความซุกซ่อน
อืม
คือในโบสถ์ Siena เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีต้องดูเยอะมาก
คือจริงๆเนี่ยเขาบอกว่า ต้นกำเนิดของเรเนซองส์เนี่ยเป็นฟลอเรนซ์
ก็เนี่ย
แต่ว่า คือ Siena ก็ไม่ยอมอ่ะ Siena ก็ ระดมศิลปินมา
อืมไม่น่าถึงจัดแบบว่าเลือกคัดเลือกศิลปินระดับตัวท็อป
ใน Siena ตอนนี้เราต้องมาพูดถึง ไฮไลท์ของ Siena ที่วันนี้เราเข้าไปดูก็คือ Duomo di Siena
ใช่แล้ว
เนี่ยเราพี่สิงห์ประทับใจอะไรข้างใน
ก็อย่างที่เกริ่นตอนแรกแหละที่บอกว่า แรงบันดาลใจตอนแรกเป็นอะไรนะสีขาวดำใช่ป่ะพอเข้าไปปุ๊บโอ้โห ข้างในหินอ่อนนะ ที่มันเป็นลาย
พื้นหินอ่อนพื้นหินอ่อน
พื้น สีแบบโอ้โหไม่ค่อยเห็นแบบ
พี่สิงห์รู้ไหมว่า
โทนสีสวยขนาดนั้น
มันเป็นโมเสกแบบ
ไม่ใช่โมเสกมันเป็นหินอ่อนมันประกอบกันเป็นจิ๊กซอว์
เออเป็นจิ๊กซอว์เออใช้คำอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมด56แผ่น56ภาพไม่ใช่แผ่น
ที่อ๋ออันเนี้ยอันนี้ตรงพื้นทั้งหมดไหม
ตรงพื้นไง
ใช่ใช่ใช่
มีรูปเรื่องเกี่ยวกับในไบเบิล
ใช่ในคัมภีร์ไบเบิล
แล้วก็มีรูปมีสัญลักษณ์อะ
เป็นเกี่ยวกับปรัชญา
ตา เออเริ่มเป็นสัญลักษณ์ตา
ตราสัญลักษณ์ของเมือง Siena นี่แหละ
เมือง
เนาะเขาบอกว่าที่ Siena เนี่ย มันมี ครบทั้งพื้นโบสถ์เลยแต่ว่าที่อื่นเนี่ยมีแค่บางส่วนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะมาดูพื้นโบสถ์แบบเนี้ยต้องมาที่ Siena เท่านั้น
แล้วแต่ละแผ่นเนี่ย ใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
เกือบ4 3 4 5 เมตรอ่ะ ใหญ่มาก
คือเข้าไปแล้วดูก่อนเลยที่พื้น
แล้วงานสวยมาก
ใช่ไฮไลท์ต่อมาใน Duomo ก็คือเรียก pulpit pulpit เนี่ยคือ
คืออะไรอ่ะ
ธรรมาสน์เรียกว่าธรรมาสน์แล้วกันที่พระยืนเทศน์นั่นแหละ
อ๋อ
เนาะมันเป็นหินอ่อนหลังใหญ่มากคนที่แกะสลักเนี่ยดูเห็นงานบางงานมันแบบละเอียดมากเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การแกะคือที่มันโดดเด่นเนี่ยมันโดดเด่นเพราะว่า มันเป็นเขาพูดเลยนะว่าเป็น หินการแกะสลักหินอ่อนที่โดดเด่นที่สุดในศตวรรษที่13เป็นผลงานของ
พิซัน
ลูกชายของ จีโอวานนี พิซาโน
พิซโน
ไม่ใช่พิซาโน
จะมาพิซโนอีกแล้ว
เนาะเขาเป็นลูกชายของ ตระกูลปิซาโนเหมือนกัน
อินตาโน
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเข้าไปอ่ะมันจะเห็นเลยว่ายังไงก็ต้องเข้าไปดูเพราะมันแบบรายละเอียดแบบ
อืม
สุดยอดมากนะ
อืม
เป็นการแกะสลักที่งดงามมากคราวนี้ถึงพี่นุแล้ว
อืม
พี่นุตั้งใจเข้าไปดูอะไรใน Duomo
เข้าไปดูสมบัติพัสถานในโบสถ์ซึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบดูมาก
จ้องเอาไว้เยอะ
จ้องมาก ทีนี้เนี่ยโบสถ์เนี้ยถ้าเราเข้าไปรู้สึกตะลึงอ่ะ
อืม
เราว่ามันไม่เหมือนโบสถ์ใดๆในพื้นพิภพนี้เลยใช้คำนี้
อืม
และที่สำคัญกว่านั้นเราไม่คิดว่ามันจะมีงานของไมเคิลแองเจโลหรือมิเกลันเจโลคืองี้ไอ้ความที่มันไม่คิดว่ามันจะมีอ่ะ
อืม
แล้วพอมันมาเจอมันทำให้เราตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นอะไร
เออ
เราอยากรู้ฝีมือเขาเพราะว่า
ทำไมต้องตื่นเต้น เออ
อ่ะมิเกลันเจโลทำอะไร
ก็ปีตาถ้าเกิดไปที่
ปีเอต้าแน่นอนอัน
เปียตาก็ไปที่วาติกันก็งดงามสวยงามจะตายอยู่แล้วอะไป
อ่า
ถูกต้อง
ฟลอเรนซ์ก็เจอเดวิด
ใช
ถูกต้อง
่
แล้วผลงานของมิเกลันเจโลเนี่ยทำไมมันโดดเด่นที่ Siena เหรอ
อ๋อแน่นอนป๋อง
มันโดดเด่นยังไง
คือตอนที่ในยุคที่ตอนนั้นเนี่ยผู้มีอำนาจที่ปกครองเมืองเนี่ยกำลังจะได้เป็นโป๊ปคนหนึ่ง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องสร้างโบสถ์เพราะการสร้างโบสถ์เนี่ยการที่มีศิลปินระ
อืม
ดับใหญ่อะคือคนที่สามารถไปสร้างปีเอต้าอยู่ที่โรมอยู่ที่วาติกันได้นั่นน่ะและจะมีงานของเขาอยู่ที่นี่เป็นการยกระดับโบสถ์
แปลว่าแปลว่า
ไม่หรอกจริงๆฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นฉันคิดว่าจริงๆเนี่ยคือ
แปลว่าเขาดังแล้วเหรอ
Siena เนี่ยต้องการผลงานของมิเกลันเจโลเนี่ยไปช่วยทำให้มันมีอะไรที่โดดเด่นเพื่อเสริมบารมีโป๊ปนั่นเองถูกป่ะ
ก็เป็นการยกระดับไง
แต่จริงๆเนี่ย Duomo of Siena เนี่ยมันโดดเด่นอยู่แล้ว
ถูกเพราะฉะนั้นนี่ไงการที่มีศิลปินเหล่านี้มามันทำให้รู้สึกว่ายิ่งใหญ่แต่
อืมใช่ไหม
ว่าจ้างไป15รูป
อืม
15รูปมิเกลันเจโลตอนนั้นเพิ่งทำเปียต้าเสร็จใช่ไหม
อ๋อก็ว่า
อืม
ทำที่โรมเสร็จแล้วปุ๊บพอเห็นปุ๊บในปีถัดมาเนี่ย
อ่า
รีบ เชิญมาสร้างเลยใช่
ดึงมาเลยเพราะรู้ว่า
อืม
มากำลังดังแน่
แต่จริงๆอ่ะสร้างไว้10จ้างจะจ้างวาด 15องค์
15 แล้วทำได้กี่ตัว
4ตัวเท่านั้น
อืม
และจากนั้นก็
ซีโอ
4องค์เท่านั้นแล้วก็ถูกทางฟลอเรนซ์เรียกตัวกลับไป
เพราะว่ากำลังฮอตในตอนนั้น
ติดงานด่วนติดงานด่วน
ติดงานด่วนและในขณะที่เขากำลังสร้าง4องค์เนี้ยเขาก็ทำเดวิดไปด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่เกิดขึ้นพร้อมกันแน่นอนพอเราเห็นสิ่งเหล่านี้เราดีใจมากเรารีบเข้าไปดูเลย
อืม
แล้วพบว่าโอ้โหขนาดเป็นรูปปั้นที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะแต่ความเป็นมิเกลันเจโลมันเด่นชัดมาก
ใช่ไหม
ช่วงบ่ายเราไปกันต่อที่
อืม
บาซิลิกาดีซานโนเมนิโก
โดมินิโก
ใช่
อืม
จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารู้ไหมว่า Duomo กับ
คอสตาริกา
บาซิลิกาเนี่ยมันต่างกันยังไง
เอออยากรู้
เนี่ยใช้มั่วมากเอ้า
เออ โอเควันนี้จะมาเฉลยฝั่ง Duomo เนี่ยก็เรามี Duomo di Firenze
อ่าอืม
Duomo di Siena Duomo di Milano
อืม
ดูเป็นประจำ
เพราะฉะนั้น
ป่ะ
ถูกต้องมันแปลว่าประจำเมืองแต่ Duomo ก็คือมหาวิหาร
อืม
ก็คือถ้าภาษาอังกฤษก็เป็น Cathedral
เอาแต่ไม่ใช่โบสถ์ไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
ก็จริงๆโบสถ์ก็ไม่ผิดแต่เป็นโบสถ์หลัก ประจำเมือง
อ่า
เพราะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าโบสถ์จริงๆเนี่ยภาษาอิตาเลียนใช้คำว่า chiesa
อ๋อ
จริงๆเราจะควรใช้คำมหาวิหาร
ใช่ก็มหาวิหาร
ก็คือที่เราพูดทั้งหมด
ต้อง
มิน่าละมาถึง
ควรจะเป็นมหาวิหารเซีย
ทีนี้
อลัง
นาไหม
บาซิลิกาเนี่ยมันแปลว่าโบสถ์ ที่ได้รับการรับรอง
จากโป๊ปะ
เกียรติจากโป๊ปอีกทีหนึ่ง
อ๋อก็ราชวรมหา
ไม่
วิหารเนี่ยเหรอ
เขาเรียกว่าโบสถ์นั้นต้องมีความสำคัญที่มีความศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
เหมือนอย่างเช่นบาซิลิกาที่เรากำลังจะไป
ตรงนี้
ก็คือบาซิลิกาซาน
ซึ่งอันนี้เป็นบาซิลิกา
ใช่ซานดี
โดมินิกาเดโกกาเอโดมินิอะไรโดมินิโก
โด
โดมินิ
โก
โดมินิกา
รู้ทำให้กูจำผิดเลย ซานโดมินิโก
โดมินิโก
ก็คือว่า บาซิลิกาอันนี้เนี่ยแห่งนี้เนี่ยได้รับเกียรติจากโป๊ปก็เพราะว่า เป็นที่เชิดชูของ เซนต์คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง ที่สำคัญของ
อ๋อ
Siena เลย นะเธอชื่อว่าเซนต์
แคทเธอรีน
อาเจนา
ลีนา
คาทาลีนา
คาทาลีนาเธอเป็นบุคคลสำคัญในยุคกลางก็เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สามารถเขียนจดหมายไปโน้มน้าวโป๊ปองค์หนึ่ง ที่ไปหลงอยู่ที่อาวิยง
ใช่ไหม
อายกฝรั่งเศส
อ๋อฝรั่งเศส
คือฝรั่งเศสเนี่ย
ทำไมเขาหลงทำไม
ก็นับถือคริสต์ โรมันคาทอลิกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะเหมือนย้ายเมืองหลวงจาก
โล
คริสตจักรเนี่ยจากโรมเนี่ย
วันกันวันนี้กัน
จากโรมเนี่ยไปที่ฝรั่งเศสที่อาวิยงทีนี้โป๊ปทำไมไปอยู่ที่นั่นก็เพราะว่า
โยฝรั่ง
เป็นชาวฝรั่งเศส
คือที่โรมเนี่ยมันเขาเรียกอะไรไม่มั่นคง
อ๋อ
อาวิยงเนี่ยมั่นคงเพราะสถาบันกษัตริย์เขาคุ้มครองอยู่
อ๋อ
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยโป๊ปก็ไปอยู่ที่นั่น หลงอยู่สักระยะหนึ่งแต่ เซนต์แคทเธอรีนาเนี่ย เธอมีความคิดเห็นว่า
ยังไงเสีย
ยังไงเสียต้องมาอยู่ที่โรม ต้องมีความเชื่อเดียว
อ่า
โป๊ปต้องอยู่ที่
เพื่อความเชื่อเดียวเพื่อความศรัทธาเดียว
ตอนนั้นเธออายุแค่20กว่าๆนะแต่เธอเขียนจดหมายเนี่ยไปถึง
อืม
จนกระทั่งโน้มน้าว
โน้มน้าวให้โป๊ปกลับมาอยู่โรมได้อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็เลยเป็นที่นับถือและกลายเป็นบุคคลสำคัญ ของยุคกลางที่เป็น
อืม
เดี๋ยวจะต้องกลับไปร่างจดหมายคุยกับโป๊ปสักที
นะ
เช่นจะได้เป็นเสร็จ
แต่จะย้ายมาที่ไหน
ฮะ
โป๊ปย้ายมาจากโรมอยู่
ไปดูเชียงใหม่ ค่อยสงบและอากาศดี
คือเมื่อกี้เราพูดถึงโรค กาลาเลโใช่ไหมที่เกิดขึ้นที่ Siena หรือที่ Italia เนี่ย
อ่า
เซนต์คาทาลีนาเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการที่ช่วยรักษาโลกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เธอได้เขาเรียกตำแหน่งจากโป๊ปให้เป็น
ใช่ไหม
Doctor of Church เลย
อืม
ซึ่งน้อยคนที่จะเป็นผู้หญิงแล้วได้ตำแหน่งนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเมื่อเธอเสียชีวิตลงแล้วเนี่ยร่างกายของเธอเนี่ยถูกแบ่งไปหลายส่วนเลยเพื่อไปอยู่ตามเมืองต่างๆ
อืม
Siena เนี่ยได้ส่วนสำคัญที่สุดคือ
หัวใจ
หัว
หัวเกือบถูก
หัวเลยจ้าใช่มีหัวของเซนต์แคทเธอรีนาอยู่ที่นั่นด้วยนะ
โอ้
แล้ว
หั่นเป็นเหรอ
ก็นิ้วแกเห็นนิ้วด้วยใช่ไหมมีนิ้วชี้อยู่ใช่แ
โอ้
ตัดนิ้ว
ต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็บางคือเราถ่ายรูปแบบเร็วๆนะถ่ายวิดีโอแบบเร็วๆไม่ได้อยากซูมมาเพราะถือว่าเป็นการเคารพท่านด้วย
โห อืม
นะก็คือเป็นโบสถ์ที่สำคัญก็มีรูปเฟสโก้สวยๆที่เกี่ยวกับ เซนต์แคทเธอรีนา
ดูนี่นะ
อยู่ในนั้นด้วย
อ่า
คือง่ายๆคือว่าถ้ามาที่ Siena แวะไปหน่อย
ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่ Piazza del Campo
ซึ่งเป็นจุดวิวที่สวยที่สุดมุมหนึ่งของ Siena เลย
ของ เนาะก็จัตุรัสตรงนี้เนี่ยเดิมไม่เดิมนะเขาแข่งม้ากัน700ปีแล้วเขาเรียกว่าเทศกาลปาริโอ
ตอนนี้แข่งอยู่ไหม
ตอนนี้ยังแข่งอยู่
แข่งอยู่
ใช่ก็ถ้าใครมาช่วงเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาเนี่ยก็จะได้เห็น การแข่งม้าที่มีอายุยืนยาวกว่า700ปีแล้ว
โอ้นาน
สีสันสวยงามมากเนาะ
แล้วมาไม่แก่หมดแล้วเหรอ
ซึ่ง
หรือ700 ปี
แก่แก่
ซึ่งงอกเชียง แหม พี่สิง
หัวเราะชื่นชมเป็นเมืองเล็กแต่ว่ามีเสน่ห์มากนะ
ต่อ
ใช่ใช่ใช่
ครับและยังมีสิ่งต่างรอเราอยู่อีกเยอะเลย
ใช่แต่ถึงตอนนี้เราต้องอำลาแล้วใช่ไหม
ลาแล้ว
ใช่แล้วแต่ว่าก่อนจากไปเหมือนกันที่บอกนะครับว่า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe แต่เหนืออื่นใดถือเอาไว้นานแล้วเนี่ย
ใน
นะครับเนี่ยฮะเรามี magnet ใช่ไหมของฝาก
คลิปนี้เรามีของขวัญให้นะ
ใช่
กติกาง่ายมาก
ใช่แต่ละคน
แค่ Subscribe ก่อนใช่ไหม
subscribe แล้วก็ช่วยกดไลค์ด้วยและก็อาจจะให้มีคอมเมนต์คำถาม
กดไลค์ด้วย ครับ
นะครับว่าอยากให้เราพาไปเที่ยวที่ไหน นี่ง่ายสุด
นี่เป็นคำถามของพี่สิงห์นะอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรูป
นะ
Piazza del Campo นั่นแหละนะเห็นเทศกาลปาริโอด้วยไหมทุกคนดูเนี่ยแข่งม้ากันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเลอค่ามากสำหรับของผมนะครับคนที่เม้น
ใช่ บรรยากาศ ใช่ นะ
คนแรก
ได้ไปเลยใช่ไหม
และขอให้เป็นคนที่เคยมาเที่ยว Siena และบอกประสบการณ์ที่ Siena กับเรา
โอเคแล้ววันนี้ครั้งนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับพร้อมกับ magnet ของที่ฝากเป็นของขวัญให้กับทุกท่านแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย ciao